คนแรกของไทยนางเอกช่อง7คนนี้ถูกแบรนด์กีฬาระดับโลกจองตัวแล้วเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสุดฮอตของช่อง7สำหรับแอนน่า กลึคส์นางเอกสาวจากละครสาวน้อยร้อยไมล์ที่กำลังทำเรตติ้งรัวๆล่าสุดวันนี้ 15 กันยายน 2565 มีรายงานออกมาว่าแอนนาได้รับเลือกจากแบรนด์เอซิกแบรนด์กีฬาระดับโลกให้เป็น brand advocate หญิงคนแรกของไทยสำหรับแอนน่า กลึคส์เคยผ่านการเล่นซีรีส์มาบ้างเลยทำให้เธอชอบงานแสดงต่อมามีโอกาสได้มา cast ที่ช่อง7กระทั่งความสามารถโดดเด่นและหน้าตาสวยทรงเสน่ห์ทำให้เธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดประเดิมด้วยละคร2เรื่องอย่างสาวน้อยร้อยไมล์และสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3แอนน่า กลึคส์เป็นสาวสวยที่ชอบทำกิจกรรมชอบออกกำลังกายปลูกต้นไม้เล่นเกมส่วนของโปรดคือแจ่วปลาร้าส้มตำด้วยความที่มีเลือดอีสานทำให้เธอชอบละครเพลงรักริมฝั่งโขงมากๆแถมยังแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้พูดภาษาอีสานอีกด้วย